กราบเปลี่ยนประธานกรรมการรองศาสตราจารย์ทัศนีธีรีศีคณะกรรมการอาจารย์บุญรัตน์ดุกกนิมอาจารย์ธินัทดาโกมลและอาจารย์สัจทร์สุวรรณปฐมและกรรมการเลขานุก,การและผู้ประสานงานรองศาสตราจารย์ดรพัชรินขังคะกระผมนายพิเศษฟองฟักดิฉันนางสาวอรายากิสกุลและดิฉันนางสาวรุ่งการแก้วนงลงวันนี้พวกผมจะมานำเสนอวิจัยเรื่อง สื่อการเรียนรู้ร่วมสมัยเพื่อเพิ่มพูนทักษะด้านสำนวนภาษาอังกฤษจากเพลงสากลสำหรับนักศึกษาหลักสูตรวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลภาคสมทบชั้นปีที่2คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลาและจะแบ่งการนำเสนอออกเป็น5บทดังนี้ 1. บทนำา 2. เอกาสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 3. วิธีการดำเนินการวิจัย 4. สรุปผลวิเคราะห์ข้อมูลและ 5. สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะความสำคัญและที่มาของปัญหาการวรราิจัยสำนวนภาษาอังกฤษหรือเรียกอ,อีกอย่างว่าอ d เดีมเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของภาษาอังกฤษเพราะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วและยังทำให้เราเข้าใจภาษาอังกฤษได้อย่างท่องแท้และแม่นยำดังเป็นเจ้าของภาษา ดงนั้นคณะผู้วิจัยจึงจัดทําวิจัยเรื่องคู่มือคู่มือการเรียนรู้เพื่อเพิ่มพูนทักษะด้านสำนวนภาษาอังกฤษจากสื่อร่วมสมัยเพื่อรวบรวมและศึกษาความหมายของสำนวนภาษาอังกฤษโดยการนําเอาสำนวนภาษาอังกฤษจากเพลงสาคนมาใช้ในการสอนผ่านสื่ออินสตาแกรมเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านการอ่านและการฟังของผู้เรียนและสามารถนําไปใช้ในชีวิตประจําวันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สื่ออิเล็กทรอนิกส์ประเภท i n s t a g r กรเป็นอีกสื่อหนึ่งที่น่าสนใจและมีสถิติในการเข้าใช้เพิ่มขึ้นในทุกๆป,ปีสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายและตอบโจทย์การทำวิจัยครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีในส่วนของวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับข้อที่1เพื่อรวบรวมสํามวนภาษาอังกฤษจากเพลงสากลและเผยแพร่ไปยังสื่อร่วมสมัยอินสตาแกรม 2เพื่อพัฒนาคู่มือสำนวนภาษาอังกฤษจากสื่อร่วมสมัยรอินสตาแกรมสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่2ส,สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการใช้สื่ออินสตาแกรมในการเรียนรู้สำนวนภาษาอังกฤษขอบเขตของการวิจัยขอบเขตด้านเนื้อหาสำนวนภาษาอังกฤษในเพลงและนำไปพัฒนาเป็นสื่อการเรียนรู้อินสตาแกรม โดยได้รวบรวมสำนวนภาษาอังกฤษและเผยแพร่ไปยังสื่ออินสตาแกรมจำนวน20สำนวนโดยมีตัวแปรต้นและตัวแปรตามดังนี้ตัวแปรต้นคือสำนวนภาษาอังกฤษจากเพลงสากลผ่านแอปพลิเคชันอ n s t ต g r กรตัวแปรตามคือผลจากการเรียนรู้สำนวนภาษาอังกฤษจากเพลงสากลประชากรกลุ่มตัวอย,ย่าง นักศึกษาหลักสูตรวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากคนภาคสมทบชั้นปีที่2คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลากลุ่มตัวอย่างของการวิจัยจำนวน33คนนิยามศัพท์เฉพาะ 1. สํานวนสํานวนเป็นถ้อยคําที่มีความหมายโดยในเป็นความหมายเชิงการเปรียบเทียบมีชั้นเชิงความหมายให้ขบคิด ใช้เป็นการเปรียบเทียบเปรยปย,นยนในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง 2. เพลงสากลเพลงที่นิยมฟังในต่างประเทศและแพร่หลายในประเทศไทยทางเนื้อร้องทำนองและอุปกรณ์เครื่องดนตรีเป็นของต่างประเทศตลอดจนนักร้องนักแต่งเพลงสื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่สื่อการเรียนการสอนหมายถึงสิ่งต่างๆที่เป็นบุคคลวัสดุอุปกรณ์ตลอดจนเทคนิควิธีการ ซึ่งเป็นตัวการที่ทําให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ของการเรียนการสอนที่กําหนดไว้อย่างรวดเร็ว Instagram Instagram คือแอปพลิเคชันถ่ายภาพและแต่งภาพบนสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับลูกเล่นต่างๆสามารถเพิ่มเติมสีสันให้กับรูปภาพด้วยฟิลเตอร์ต่างๆที่ให้เราสามารถปรับเลือกได้หลากหลายและสวยงามประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถรวบรวมสำนวนภาษาอังกฤษจากสื่อร่วมสมัยได้ 2. ส,สามารถพัฒนาคู่มือการเรียนรู้สำนวนภาษาอังกฤษจากสื่อร่วมสมัยสำหรับนักศึกษาชั้นภาคสมทบชั้นปีที่2ส,สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล 3. ส,สามารถวัดระดับความพึงพอใจการใช้สื่ออินสตาแกรมในการเรียนรู้คำถามของการวิจัย 1. นักศึกษาภาคสมทบสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล มีความรู้เกี่ยวกับสำนวนภาษา,ษาอังกฤษมากน้อยเพียงใด 2. ส,สื่ออินสตาแกรมสามารถเพิ่มปุนทักษะสำนวนภาษาอังกฤษของนักศึกษาได้มากน้อยเพียงใด 3. นักศึกษามีความพึงพอใจในการใช้สื่ออินสตาแกรมมากน้อยเพียงใดเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องสำนวนภาษาอังกฤษไคซิริปาโมดนาอุตยาได้ให้ความหมายของสำนวนไว้ว่า สำนวนคือถ้อยคำที่ไม่ได้แปลตามตัวอักษรหรือแปลตามรากศัพท์แต่จะมีความหมายเป็นอย่างอื่นคือจะมีความหมายเป็นชั้นเชิงให้คิดหรืออาจจะเป็นเชิงเปรียบเทียบหรืออุปมาอุปไมยเพลงสากลหมายถึงถ้อยคำที่นักประพันธ์เรียบเรียงขึ้นซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อร้องทำนองจังหวะ 7, 7สิริพันธ์เจษดาวิโรธได้กล่าวไว้ว่าการใช้บทเพลงในการเรียนการสอนนั้นจะทําให้ผู้เรียนมีความสนใจในบทเรียนมากขึ้นมีแรงจูงใจในการเรียนมากขึ้นและจะทําให้ผู้เรียนเพลิดเพลินกับการเรียนรู้ Instagram หมายถึงแอปพลิเคชันถ่ายภาพเผยแผร่สิ่งต่างๆสามารถตกแต่งรูปภาพได้บนสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับสีสัน ฟิลเตอร์ต่างๆที่เราสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบทักษะการฟังการพูดและการอ่านรัตนาศิริลักษ์กล่าวว่าการฟังการพูดนั้นเป็นการสื่อสารทางวาจาผู้ฟังจะต้องตีความหมายในสิ่งที่ผู้พูดสื่อความหมายและทักษะการอ่านนั้นคือกระบวนการเรียนรู้การถอดรหัสสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนที่ต้องการการวิเคราะห์ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องสศิลินศรีพลอังวราเหลืองนภาและสุวรียอดฉิมอาจารย์มหาวิทยลาลัยราชพัฒสวนสุนันทาได้ทำงานวิจัยเรื่องสำเนียงภาษาอังกฤษในบทเพลงสากลซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมสำเนียงภาษาอังกฤษที่พบมากที่สุดในบทเพลงสากลติดอันดับแรกบนบิวบอร์ดแย่เอ็นชาร์ทฮอตวันเทเลซองเพื่อมาทำการวิจัย การวิจัยคณะผู้วิจัยได้ติดต่อกลุ่มตัวอย่างและนัดหมายวันเวลาเพื่อชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการทำวิจัยและวิธีการทำแบบทดสอบออนไลน์ 2. ผู้วิจัยได้ให้กลุ่มตัวอย่างจำนวน33คนทำแบบทดสอบก่อนเรียนผ่าน Google Form ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น 3. ผู้วิจัยได้ให้กลุ่มตัวอย่างจำนวน3าคนเข้าไปติดตามและทำความเข้าใจเกี่ยวกับสำเนานภาษาอังกฤษในเพลงผ่านสื่ออินสตาแกรม 4. คณะผู้วิจัยได้นำผลที่ได้จากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนของกลุ่มตัวอย่างจำนวน3 3าคนมารวบรวมเพื่อหาประสิทธิภาพของการเรียนรู้ภาษาสำเนานภาษาอังกฤษผ่านสื่ออินสตาแกรม และคณะผู้วิจัยได้ให้กลุ่มตัวอย่างจำนวน33คนเรียนรู้สำเนานภาษาอังกฤษจ,จากเพลงสากนผ่านสื่ออินสตาแกรมและทำแบบทดสอบหลังเรียน5คณะผู้วิจัยได้นำผลที่ได้จากการทำแบบทดสอบหลังเรียนของกลุ่มตัวอย่างจำนวน33คนมาเก็บรวบรวมไว้เพื่อหาประสิทธิภาพของการเรียนรู้สำเนานภาษาอังกฤษในเพลงสากนผ่านสื่ออินสตาแกรม คณะผู้วิจัยได้ให้กลุ่มตัวอย่างจำนวน33คนทำแบบประเมินความพึงพอใจในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านสื่อ i n s t a g r กรและทำแบบทดสอบออนไลน์ใน Google Form ก่อนเรียนและหลังเรียนว่ามีปัญหาในการเรียนรู้และการเรียนรู้มีประโยชน์อย่างไรเครื่องมือที่ใช้ทำการวิจัยในครั้งนี้มีทั้งสิ้น4รูปแบบ 1. สื่อการเรียนรู้ออนไลน์อินสตาแกรม 2. แบบทดสอบออนไลน์ Google Form 3. แบบประเมินความพึงพอใจ 4. แบบสัมภาษณ์ถึงมีรูปแบบการวิเคราะห์ข้อมูล 1. แบบทดสอบในขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลของแบบทดสอบผู้วิจัยได้นำผลการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนของกลุ่มตัวอย่างจำนวน33ชุด มาทำการประเมินผลโดยการใช้โปรแกรมหาค่าคะแนนสูงสุดและคะแนนต่ำสุดค่ากลาง x bar ค่าความแตกต่างระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน t-test และหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน sd ซึ่งผลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลผู้วิจัยจะนำเสนอในรูปแบบของตารางและการบรรยาย 2. แบบประเมินความพึงพอใจ ในขั้นตอนนี้ผู้วิจัยได้สร้างคำถามจำนวน1 1ข้อซึ่งเป็นคำถามเกี่ยวกับการประเมินความพึงพอใจในการเรียนรู้สำนวนภาษาอังกฤษผ่านทางสื่ออินสตาแกรมและการทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่านทาง Google Form โดยใช้กลุ่มตัวอย่างทั้งหมด33คนคิดเป็นร้อยละ100%จากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดซึ่งผลที่ได้จากการสอบถามผู้วิจัยจะนำมาใช้ในการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา วิจัยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นแบบสัมภาษณ์กึ่งมีรูปแบบคณะผู้วิจัยยังได้สัมภาษณ์กึ่งมีโครงสร้างเพิ่มเติม,ตมหลังจากการทดสอบเพื่อศึกษาความพึงพอใจและข้อคิดเห็นอื่นๆเพื่อยืนยันข้อมูลในการทําวิจัยดังรายละเอียดคําถาม5ข้อดังต่อไปนี้ 1. ท่านคิดว่าสำเนนภาษาอังกฤษมีความสําคัญหรือไม่เพราะเหตุใด 2. ท่านคิดว่าซ่อ,อินตราแกมสามารถเข้าถึงได้ง่ายหรือไม่เพราะเหตุใด 3ท่านคิดว่าสำนวนและตัวอย่างที่ใช้ในสื่อการเรียนรู้สามารถเข้าใจได้ง่ายหรือไม่ 4. ท่านคิดว่าสำนวนตัวอย่างที่ใช้ในสื่อการเรียนรู้สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันหรือไม่และ 5. แบบทดสอบออนไลน์มีความสอดคล้องกับเนื้อหาจากสื่อการเรียนรู้หรือไม่ผลการวิเคราะห์ข้อมูล 1. ข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่าง แบ่งเป็นเพศชายจำนวน9คนคิดเป็น27.3% 2เพศหญิงจำนวน24คนคิดเป็น72.7%ของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด33คนจากตารางการเปรียบเทียบคะแนนการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนของกลุ่มตัวอย่างโดยแยกตามเกณฑ์พบว่า ก่อนเรียนและหลังเรียนกลุ่มตัวอย่างมีความพัฒนาความรู้ทางด้านสำนวนภาษาอังกฤษในระดับดีมากหลังเรียนมีจํานวน23คนลองลงมาคือระดับดีก่อนเรียนมีมีจำนวน1คนหลังเรียนมีจํานวน8คนถัดมาคือระดับปานกลางก่อนเรียนมีจํานวน7คนหลังเรียนมีจํานวน1คนตามมาด้วยระดับน้อยก่อนเรียนมีจํานวน8คนและหลังเรียนมีจํานวน1คน ถัดมาคือระดับน้อยที่สุดก่อนเรียนมีจำนวน17คนและหลังเรียนมีจำนวน0คนจากตารางพบว่าคะแนนเปรียบเทียบก่อนเรียนและหลังเรียนของกลุ่มตัวอยา่างโดยใช้สื่ออินทราแกรมเป็นสื่อในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านสำนวนภาษาอังกฤษจากเพลงจากเพลงสากลมีค่าสถิติ t ีเทสอยู่ที่ลบ23.53ค่าซิกจะมีค่าเท่ากับ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ซึ่งน้อยกว่าในยะทางสถิติศูนย์จุดห้าผลการเปรียบเทียบคะแนนความพึงพอใจต่อสื่อการเรียนรู้ร่วมสมัยเพื่อเพิ่มพูนทักษะด้านสำนวนภาษาอังกฤษอินสตาแกรมนักศึกษากลุ่มตัวอย่างมีความพึงพอใจต่อการใช้สื่ออินสตาแกรมเป็นสื่อในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษสะสำนวนภาษาอังกฤษจากเพลงสาบกนในส่วนของด้านเนื้อหาอยู่ในระดับดีโดยมีค่าเฉลี่ยรวมทั้งหมด x bar เท่ากับ16.02 ด้านการออกแบบสื่อการเรียนการสอนอยู่ในระดับปานกลางโดยมีค่าเฉลี่ยรวมทั้งหมด x bar เท่ากับ10.84และด้านการนำไปใช้โดยรวมอยู่ในระดับปานกลางโดยค่าเฉลี่ยรวมทั้งหมด x bar เท่ากับ10.03สรุปผลอภิปรายผลและข้อเสนอแนะสรุปผลและอภิปรายผลของการวิจัย การใช้สื่อการเรียนรู้ร่วมสมัยเพื่อพัฒนาทาาักษะทางด้านสัม,มนวนภาษาอังกฤษจากเพลงสากลสำหรับนักศึกษาหลักสูตรวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลภาคสมทบชั้นปีที่2มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขาปรากฏดังนี้ จากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนพบว่าคะแนนทดสอบก่อนเรียนคะแนนเฉลี่ย x bar เท่ากับ9.70และหลังเรียนคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ16.18และการทำแบบทดสอบเรื่องสื่อการเรียนรู้ร่วมสมัยเพื่อเพิ่มพูนทักษะด้านสเม m e นภาษาอังกฤษจากเพลงสากล ผลการทำแบบทดสอบพบว,ว่ากลุ่มตัวอย่างมีความสามารถด้านสานวนภาษาอังกฤษจากเพรียงสากลในระดับดีมากก่อนการเรียนจำนวนศูนย์คนและหลังเรียนมีจำนวน23คนลองลงมาคือระดับดีก่อนการเรียนมีจำนวน1คนและหลังเรียนมีจำนวน8คนตามด้วยระดับปานกลางก่อนเรียนมีจำนวน7คนและหลังเรียนมีจำนวน1คนถัดมาคือระดับน้อยก่อนเรียนมีจำนวน8คนและหลังเรียนมีจำนวน1คน และระดับน้อยที่สุดก่อนเรียนมีจำนวน17คนและหลังเรียนมีจำนวนูงคนสรุปได้ว่านักศึกษาชั้นปีที่2หลักสูตรสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลภาคสมทบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลามีผลสำเริจจากการเรียนรู้โดยใช้สื่ออินทราแกรมเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านสํานวนภาษาอังกฤษจากเพียงสากลสูงกว่าก่อนการเรียนโดยการใช้สื่ออินทราแกรมเพื่อพัฒนาทักษะ ทางด้านสำเนาภาษาอังกฤษจากสื่อการจากเพลงสากลข้อเสนอแนะข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ 1. อาจารย์ผู้สอนสามารถนำไปปรับใช้ในการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านการอ่านและการฟังให้แก่ผู้เรียนภาษาอังกฤษ 2. การวิจัยครั้งนี้สามารถเป็นแนวทางให้แก่นักศึกษาหรือผู้ที่สนใจในเรื่องของสำเนนภาษาอังกฤษจากเพลงสากล เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านการอ่านและการฟังเพื่อต่อยอดในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษข้อเสนอแนะในการทําวิจัยครั้งต่อไปในการทําวิจัยครั้งถัดไปควรมีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น 2. ควรเพิ่มเติมในเรื่องของํำนวนให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นคณะผู้จัดทำขอขอบพระคุณประธานกรรมการคณะกรรมการและอาจารย์ที่ปรึกษาทุกท่านไว้มาณะที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ